สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงภาพรวมนะคะของชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะนะคะ ก็พยายามฟังหูไว้หูละกันนะคะ ช่วงนี้นะคะเมย์กลับมาหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรนะคะ ก็กลับมาพร้อมกับโปรโมชั่นการดูดวงนะคะ เป็นโปรโมชั่นสายบุญเหมือนเดิมนะคะ โปรนี้นะ จะนะคะ3คำถามปกติ 3 คำถาม 199 บาทเนี่ยเมย์จะลดให้เหลือ 99 บาทนะคะ แล้วก็เมย์จะเอาเงินครึ่งหนึ่งนะคะของค่าครูเนี่ยไปร่วมทำบุญนะคะ สร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ที่เมย์ไปมาตลอดนี่ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานวันนี้ก็กลับมาทำคลิปให้เลยนะคะ เพื่อว่า เดี๋ยวมันจะไม่ทันเนาะใครอยากรู้รายละเอียดเรื่องของการดูดวงเพิ่มเติมนะคะ ศึกษารายละเอียดใต้คลิปได้เลยเมย์จะทิ้งรายละเอียดต่างๆนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิปนะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเมย์ขออนุญาตดูดวงทั่วไปของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวคลิปความรักเมย์จะทำแยกให้อีกทีเนาะ อันนี้คงเป็นภาพรวมก่อนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะมีทั้งการงานการเงินสุขภาพความรักแล้วก็คำแนะนำนะในคลิปเดียว โอเคไพ่ประจำตัวคุณนะคะไพ่ The Tower ชาวราศีกันย์ คุณอาจจะเพิ่งผ่านการเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่างการเปลี่ยนแปลงกระทันหันที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะกระทันหันบางคนชีวิตพังในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตกงานนะคะ หรืออาจจะเลิกกับคนรักมานะคะไพ่ใบนี้ไพ่ The Tower บอกว่าอะไรที่ไม่ใช่จะต้องเปลี่ยนให้หมดนะคะ เพราะว่าบางทีงานที่คุณเปลี่ยนมาเนี่ยงานที่คุณทำมาหรือคนที่คุณคบมา เขาอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้อง เรื่องของการงานเนาะ คืออาจจะยังไม่ใช่งานที่คุณควรจะทำในอนาคต หรือเป็นงานที่ไม่สามารถจะตอบโจทย์คุณได้อีกแล้ว หรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ส่งผลดีกับคุณในอนาคตนะคะ บางคนที่เข้ามา เลิกกับแฟน คนที่เข้ามาอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องจบกันไปหรือเลิกกันไป เพราะว่าคนคนนั้นยังไม่ใช่นั่นเองนะคะไพ่ The Tower ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมาพังทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ใช่หรือมันไม่ดีหรือมันไม่เหมาะสมกับคุณนะคะออกไปเนาะ ต่อไปเรื่องของการงานนะคะไพ่8ถ้วย บางคนอาจจะเพิ่งลาออกจากงานนะคะ เนี่ยมันเป็นเหมือนคุณเพิ่งหันหลังให้งานไปแล้วนะคุณไม่อยากอยู่แล้ว บางคนอาจจะอย่างที่บอกไปว่า คุณอาจจะต้องตกงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการลาออกโดยที่ตั้งใจจะออกหรือเต็มใจจะออก เพราะรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มแล้วค่ะ มันไม่แฮปปี้อีกแล้วกับงานที่ทำนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณออกมาเพื่อหาสิ่งใหม่หางานใหม่ให้กับชีวิตคุณในตอนนี้นะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ต่อไปการงานนะคะ การงาน 10 ไม้เท้าเอ้ยการเงินสิการเงิน10ไม้เท้านะคะ เหนื่อยค่ะเป็นช่วงที่หนักเหนื่อยภาระการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าแม้ว่าคุณก็ยังรับไหวคุณก็ยังเอาอยู่นะคะเดี๋ยวแปลว่ามันเหนื่อยแบบนี้ไม่นานเพราะเป็นไพ่เลข10มันเป็นไพ่ของจุดจบเป็นไพ่ของ completion นะคะแม้ว่าคุณจะเหนื่อยเรื่องของการเงินไม่นานนะคะน่าจะไม่เกิน เป็นไพ่เลข10เนาะเมย์จะบอกว่าจะปีหน้าทั้งปีมันก็ดูนานเกินไปแต่เท่าที่เมย์ดูมันจะยังเหนื่อยไปเรื่อยๆอาจจะสักประมาณ 2-3 เดือนหลังจากนี้นะคะแต่ว่าเป็นการเหนื่อยที่มีจุดจบนะคะบางคนอาจจะเหลือผ่อนบ้านผ่อนรถอีกไม่กี่งวดแล้วนะคะนั่นคือภาระหนักๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนาะแต่เท่าที่เมย์ดูมันเป็นภาระหรือเป็นการหนักเหนื่อยที่ มันมีโอกาสที่จะจบลงได้ในอนาคตนะคะสุดท้ายแล้วอะไรที่คุณเป็นภาระที่คุณรับอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้วมันก็จะส่งผลดีให้กับคุณในอนาคตในเรื่องของการเงินนะไม่ว่าคุณจะมีภาระหรือมีปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินนะคะในตอนนี้เนาะ แต่เท่าที่เมย์ดูจบดีจบสวยนะคะในเรื่องของการเงินเนาะคือมันอาจจะแค่เหนื่อยแค่นั้นเองช่วงนี้อาจจะต้องทำงานเยอะขึ้นนะคะเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าคุณก็ยังเอาอยู่นะ ไพ่สามไม้เท้านะคะเป็นไพ่ในเรื่องของความรักบางคนนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ไกลกันนะคะรอที่จะเจอคู่ของคุณรอที่จะเจอกันแต่เท่าที่เมย์ดูมัน ยังจะเป็นเพียงการรอนะคะคนโสด ก็รอต่อไปก่อนนะคะอาจจะหาโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่ายังไม่ต้องไปนั่งรอความรักขนาดนั้นนะคะมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่จะมีใครเข้ามาขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle Card อีกทีว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่เท่าที่เมย์ดูตอนนี้คนโสดคนมีคู่มีโอกาสจะห่างกันนะคะมีโอกาสที่จะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่เท่าที่เมย์ดูมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าไพ่ไม้เท้าถึงแม้มันจะอยู่ไกลกันถึงคนคนนี้อาจจะมองไปในอนาคตที่ไม่รู้ว่าจะมีไหมเนี่ย หรือไม่รู้ว่าจะเห็นมันไหมหรือว่ารอว่าเรือเนี่ยจะมาหาเมื่อไหร่นะคะบางทีการรอ ไม่ได้พูดยังไงคือบางคนรออย่างเดียวรออย่างเดียวไม่ทำอะไรรออยู่บ้านนอนอยู่บ้านว่าหวังว่าวันนึงจะมีแฟนนะคะ การรอไม่ใช่เรื่องที่ดีถ้าอยากมีก็ต้องพาตัวเองไปข้างนอกนะคะชอบใครก็ลองคุยดูเปิดใจให้ตัวเองดูนะคะลองใช้ความกล้านั่งรอนอนรออย่างเดียวนะคะสำหรับคนโสดคุณไม่น่าจะได้มีใครแน่ๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะคริสต์มาสเอยปีใหม่เอยเนี่ยอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะคะดังนั้นถ้าคุณอยากมีแฟนนะคะพาตัวเองออกไปเจอคนนะคะพาตัวเองออกไปในจุดที่คุณคิดว่าคุณจะได้เจอคนที่ดีเนาะส่วนคนที่มีคู่ตอนนี้ถ้าไม่ได้ห่างกันนะคะก็อาจจะมองเรื่องของอนาคตกันอยู่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณรอดูอยู่ว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้มันจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนไม่ว่ามันน่าจะพัฒนาไปแล้วระดับหนึ่งหรืออาจจะสัก 70% นะคะเกินครึ่งไปแล้วล่ะแต่ว่ามันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยากจะมั่นใจในคู่ของคุณมากกว่านี้นะคะก็คือคุณก็ยังรอดูพฤติกรรมเขาอยู่แต่เท่าที่เมย์ดูนะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายก็ อาจจะต้องมีระยะห่างกันบ้างให้ความสัมพันธ์มันสดชื่นหวือหวานะคะ จะได้คิดถึงกันบ้าง อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่เท่าที่เมย์ดูแม้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายค่ะ ต่อไปสุขภาพ9ดาบ ให้ระวังในเรื่องของความคิดคิดมากปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับนะคะ สุขภาพปัญหาทางกายไม่มีนะคะ สุขภาพปัญหาทางจิตมี <laughs> จะพูดอย่างนี้นะคะ มีปัญหาทางไม่ใช่มีปัญหาทางจิตสิ คือคิดมากนะคะ ให้ระวังเครียดคิดมากนอนไม่หลับไมเกรนอันนี้ระวังให้ดี อย่าคิดเยอะค่ะ อะไรที่เราคิดไปแล้วเรากังวลไปแล้ว การที่เรามานั่งคิดหรือมานั่งเครียดเนี่ย มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น มันไม่ได้ทำให้เรามีเงินมากขึ้น มันไม่ได้ทำให้คู่ของเรารักเรามากขึ้นนะคะ ถ้าคิดมากแล้วมันไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ต้องคิดนะคะ กังวลมากไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ อ่ะ ต่อไป คำแนะนำของชาวราศีกันย์ Queen of Cups Queen of Cups เป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะ Energy ที่เมย์ได้จากไพ่คือไพ่อยากจะแนะนำให้ชาวราศีกันว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเติมตัวเองให้เต็มนะคะ อย่าหวังที่จะมีความสุขจากคนอื่น อย่าเอาหัวใจตัวเองไปผูกกับข้อเท้าใคร อย่าเอาอนาคตตัวเองไปวางไว้กับใคร อนาคตของคุณต้องอยู่กับคุณนะคะ หัวใจของคุณต้องอยู่กับคุณนะคะ เท้าของคุณนะคะ ไม่ต้องเอาไป ไม่ใช่เท้าสิ คือชีวิตของคุณอย่าเอาไปผูกกับใคร เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเติมตัวเองให้เต็มรักตัวเองให้ได้ แล้วมันจะส่งผลดีกับคุณมากๆในหลายๆด้านในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ ไม่ต้องไปเรียกร้องความรักจากใครทั้งนั้นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นไพ่ Oracle Card นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ดูซิไพ่จะบอกอะไรเรื่องของความรัก Oracle Card นะคะ Finance and Career นะคะ Financial issue are a factor in your love life right now นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโฟกัสเรื่องของเงินก่อนนะ เรื่องของเงินของงานก่อนนะ ชาวราศีกันย์ Religion factors your love life is influenced by your religions upbringing and spiritual path นะคะ บางคนอาจจะ คู่ของคุณบางคนนะเท่าที่เมดูอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของ background ที่ไม่เหมือนกันนะคะ อยู่คนละประเทศมาเจอกันคนละศาสนามาเจอกัน ก็เลยอาจจะมีconflict แบบนี้บ้าง แต่ว่าการที่คุณได้เจอกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ spiritual ก็คือพลังงานนะคะ หรือจิตวิญญาณนำให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน มันไม่ใช่การเจอกันหรือการคบกันเพื่อเล่นๆ และไม่ใช่การคบกันเพื่อผ่าน ถ้าไม่ใช่การที่คุณคนคนนี้เป็นคู่ของคุณก็หมายถึงว่าคุณจะต้องได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ Chemistry นะคะ There are strong magnetic attraction here เนี่ยแหละเคที่เมย์พูดไปเมื่อกี้นะคะ มันมี เคมีตรงกันแล้วก็คนทั้งคู่เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า มันมีอะไรที่มันค่อนข้างจะรุนแรงมันค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะในการเจอกันหรือการคบกันหรือ คือมันอาจจะมีอะไรคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรเหนือขั้นมากกว่าการที่อยู่ดีๆสองคนมาเจอกันนะเพราะว่าเดี๋ยวความรู้สึกของคุณนะคะหรือว่า chemistry ภาษาไทย เรื่องของความรู้สึกเนี่ย เมย์กำลังประมวลผลนะขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเมย์จะติดกับคำภาษาอังกฤษจนบางทีเมย์ลืมคำภาษาไทยคือเมย์ไม่ได้เกลียดภาษาไทยหรือ ไม่ใช่เกลียดสิคือบางทีเนี่ยเมย์ก็ลืมนะคะว่าคำว่า chemistry เนี่ยมันคืออะไร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเคมีตรงกันนะคะมี energy พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ ดึงให้คุณทั้งสองคนเข้าหากันที่คุณทั้งคู่ก็อาจจะยังไม่สามารถอธิบายได้เป็นเพราะอะไรถึงแม้อาจจะมีความแตกต่างกันในหลายอย่างในหลายด้านแต่ว่า ก็ยังมีความรู้สึกที่ว่าก็ยังดึงดูดกันและกันอยู่ดีนะคะส่วนคนโสดถ้าคุณเอาตัวเองออกไปข้างนอกคุณมีโอกาสที่จะเจอคนลักษณะนี้ได้คนที่มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกันแต่ว่า มันดึงดูดกันและกันนะคะเป็นลักษณะนี้เนาะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ให้ไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงินนะคะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่แตกต่างกันจนเกินไปก็พยายามปรับแล้วก็คุยกันแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้กันและกันเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะคุณทั้งคู่ยังดึงดูดกันอยู่ยังรักกันอยู่รู้สึกดีให้กันอยู่แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนแค่นั้นเองเนาะโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย